โรงเรียนวัดทรงธรรม ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลหนองปรือ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน สองร้อยหกสิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน โรงเรียนวัดทรงธรรมได้ส่งเสริมให้มีกิจกรรมทางกายแก่ครูและนักเรียนทุกปีการศึกษา โดยได้ขับเคลื่อนและส่งเสริมกิจกรรมทางกายในโรงเรียนแบบองค์รวม เพื่อเป็นโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกายประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีกระบวนการในการดำเนินงานดังนี้ ระยะเตรียมการ จัดทำประกาศนโยบายขับเคลื่อนโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สร้างความเข้าใจ วางแผนการดำเนินงาน โดยการจัดประชุมคณะครู ฝึกอบรมครูและนักเรียนแกนนำ สำรวจภาวะโภชนาการ และทดสอบสมรรถภาพทางกายนักเรียนทุกระดับชั้น ระยะปฏิบัติการ โรงเรียนจัดกิจกรรมให้นักเรียนมีกิจกรรมทางกายอย่างน้อย หกสิบ นาทีทุกวัน โดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมทางกายผ่านวิชาพละศึกษาอย่างมีคุณภาพ สอง จัดกิจกรรมออกกำลังกายยามเช้าพร้อมกันทุกระดับชั้น หลังจากทำกิจกรรมหน้าเสาธง สาม ส่งเสริมให้นักเรียนที่อยู่บ้านใกล้โรงเรียนเดินมาโรงเรียน สี่ ส่งเสริมให้นักเรียนเล่นกีฬาหลังเลิกเรียนในระหว่างที่รอผู้ปกครองมารับ ห้า ส่งเสริมให้มีกิจกรรมขยับกายขยับตัวในระหว่างเรียนหนังสือ หก จัดตั้งชุมนุมกีฬาเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมนักเรียนที่ชอบเล่นกีฬาประเภทต่างๆ เช่น ฟุตบอล ฟุตซอล ตะกร้อ เปตอง วอลเลย์บอล เจ็ด จัดกิจกรรมกีฬาสีประจำปี เพื่อประเมินความสามารถนักเรียนด้านกีฬา สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนและชุมชน ระยะติดตามและประเมินผล มีการติดตามและประเมินผลลัพธ์การดำเนินงานภายในโรงเรียน มีการเปรียบเทียบภาวะโภชนาการ และการเปรียบเทียบผลการทดสอบสมรรถภาพทางกาย การเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ เผยแพร่การจัดกิจกรรมทางกายของโรงเรียน ผ่านช่องทางสื่อสาธารณะ เช่น ยูทูบ ของโรงเรียนวัดทรงธรรม เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน และกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองทุกชั้นเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับทราบ และตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมกิจกรรมทางกายให้แก่บุตรหลานภายในครอบครัว ทั้งนี้ล้วนมีจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนวัดทรงธรรม มีสุขภาพทางกายที่ดี มีสุขภาพจิตที่สมบูรณ์ เป็นพลเมืองที่ดีและมีความสุข ขอบคุณค่ะ